สวัสดีทุกคน เอ่อกล้องสั่นนิดนึงนะคะ แต่ว่า มาต่อ อี พี สองแล้ว อันนี้เราไป เปลี่ยนมาเยอะมากๆ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครด้วย มันก็เลยจะดูสวยๆหน่อยนะคะ อืม งั้นเดี๋ยวเราจะ ดูตัวละครให้ดูนะคะ อันนี้มันเป็นตัวละครหลักเลยถึงแม้จะเจอบ่อยๆ จะเป็นตัวละครที่มีตาสองสี สีขาวและสีฟ้า ขาวและฟ้านะคะ อย่าปรับให้มันดู โอเคมาแล้ว เป็นไงบ้างทุกคน นี่คือตัวละครอันแรกที่เราแต่งมานะ <laughs> อาจจะแปลกๆนิดนึงนะ ผมแล้วก็ยาวมาก แปลกๆตรงหน้าอกนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร อย่าไปสนใจดีกว่า ตัวละครที่สอง ต่อไป อันนี้จะเป็นตัวละครปลอมตัวนะ เผื่อเราแบบ เพราะเราก็ชอบสีฟ้าไง เอ๊ะ เราไฟฟ้าสถิตที่หัวหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้มันแปลกๆนิดนึงนะ เฮ้ย คนที่คนที่สาม ต่อไปอาจจะแปลกๆ อันนี้แปลกยิ่งกว่าเดิม อันนี้เราเป็นเมด อยากให้เราใส่ชุดไหนก่อน แล้วก็เอาไปลง บอกได้เลยนะคะ ผมก็ลอยได้ด้วย ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าชุดเนี้ย ชอบมากเพราะว่ามันน่ารักมาก จะปรับให้เป็นชุดเดิมไหม หรือว่าชุดนี้ดี ชุดเดิม ไป ตามจะไปต่อ พร้อมต่อแล้วจ้า เออเดี๋ยว ตัดต่อไปเลยกันเลยนะ เพราะว่า ชาขี้เกียจที่จะต้องไปเปิดแล้ว มันนานอ่ะนะ ไป ไปดูกัน มา แล้วก็อยู่เข้าไปอยู่ในหน้าต่างแหละ เล่นอันไหนดีกันทุกคน เล่น Survival ดีกว่าเนาะ เพิ่มความระทึก ขอแบบมีคนเยอะๆอะ ตั้งกล้องแป๊บนึงนะ มาแล้ว เริ่มจากตัดไม้ เฮ้ย เดี๋ยว เออ เปิดมาก็มีคนฆ่าเลยเนี่ย แล้วแหลกมาก หนีก่อนนะทุกคนหนีก่อนเดี๋ยวจะมีคนตามมาฆ่าเรา ถ้าเราจะดูแหลกๆนิดนึงนะเพราะเราก็เปิด จี พี เอส ดูไม่เหมือนกัน มันจะไม่ตามมาใช่ไหมโอเคมันไม่ตามมาเริ่มตัดไม้ได้เลย เมื่อกี้ตัดไม้ไปตั้งเยอะ โดนฆ่าซะได้ เฮ้ย อืม เพื่อนว่าไม่อยู่แล้ว นี่มาเล่นฟาร์มดีกว่า อืม รอ มันเหมือน กัวการ์เด้นเลย เออ อืม จะลบทำเพื่ออะไรเนี่ย จะบ้า โอ้แหลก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  ตอนนี้เล่นกี่นาทีดี ไม่รู้สิ แต่ว่าก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่า ขี้เกียจนะ โอ้โห โอ้ my god สวนมีอย่างเยอะอะ ดูสิ เออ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 แหลก ต้องขอโทษด้วยถ้ามันแหลกอะนะ เราก็ไม่ได้เซตอะไรนะเราถ่ายเลย อาจจะไม่ได้พากค่อยๆไม่ได้ค่อยไม่ได้พากหน่อย ไม่ค่อยได้พากสิ อะไรก็ไม่รู้ Orange tulip ปลูก อืม รอ อืม อย่างแปลกอะคุณผู้ชม เอ๊ะ อ๋อ มันเพื่อนเรานี่ อ่า นี่เพื่อนเราเล่นกับเพื่อนๆ อะไรอะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก You อ้าวเพื่อนเข้ามาอีกแล้ว เอ้ยจะบ้า มา เขาเป็นคนไทย แต่พิมพ์อังกฤษ แปลกมาก
อ้าวพี่แก้มยุ้ยไปทำอะไร อยู่บ้านยาย
ผลไม้ไปขาย มันปอกการ์เด้นเลย ก็ไม่รู้คะ
โอ้โหพอ
เสียงบ้าเลย อุ้ยอ่ะ ยา โอ้ นานมาก ฮะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้าน เรามีอยู่สิบล้าน โอ้ my god เมื่อกี้เราขายอะไรเข้าไปอ่ะ เราขายเมื่อกี้เราขายโปเตโต้เหรอ น่าจะใช่นะเราขายโปเตโต้เมื่อกี้มั้ง เอิ่ม เอ๊ะ ได้คีย์อันนี้มาอีกแล้วเหรอ เรามีอยู่สิบล้านมาได้ยังไงอ่ะ เรายังแค่ขายแอปเปิลแค่ขายโปเตโต้เนี่ยนะ อ่ะ พอแค่นี้ก่อนเด้อ สิบนาทีละ นานไป